เอ้ชุติมา สวยไม่ไหว แปลงโฉมเป็นบาร์บี้เกิร์ลในวัย 55 กะรัต สวยวันสวยคืนสำหรับนักแสดงชื่อดังเอ้ชุติมา นายนา ปัจจุบันอายุ 55 ปีแล้ว ก็ยังดูดีและมีเสน่ห์ดึงดูดซะเหลือเกิน งานนี้ทำเอาสาวๆหลายคนต่างพากันอิจฉาหนักมาก ซึ่งเอเป็นเจ้าของตำแหน่งนางสาวไทยปี 2530 และเป็นตัวแทนสาวไทยในการประกวดนางงามจักรวาลหรือ Miss Universe ปี 1987 ณ ประเทศสิงคโปร์ บอกเลยว่าสวยสมมงมากจริงๆ แม้ว่ากาลเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ไม่สามารถทำอะไรความสาวสวยของเอได้เลยนะเนี่ย ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงเป็นที่หมายปองของหนุ่มรุ่นน้อง ก็เธอทั้งสวยแซ่บแถมยังเซ็กซี่มากอีกด้วย ล่าสุดเอทำเอาหลายๆคนตะลึงไปตามๆกัน เมื่อแปลงโฉมเป็นบาร์บี้เกิร์ลหวานแหวว สวยไม่ไหวสมกับเป็นตัวแม่ท่ามกลางแฟนๆแห่ชื่นชมในความสวยปังเป็นจำนวนมาก ลุคนี้เอาคะแนนไปเลยเต็ม 10 ไม่หัก สวยไม่ไหว หวานแหววมากแม่ ลุคนี้เกินต้าน